สวัสดีเจ้า มาปะกั๋นแหมแล้วกับรายก๋านวิถีบ้านๆ สไตล์หนุงหนิง วันนี้นะเจ้า แม่เกี่ยวข้าว หนิงปาทุกคนมากก๋างต้งเลยนะ ดินลมมากๆ เลย อันนี้อากับแม่นะเจ้า เดินเกี่ยวฮิมอยู่เนาะ เพราะว่าข้าวมันเกี่ยวบ่เสี้ยง ตังฮิมๆ มันจะเกี่ยวบ่ได้นะเจ้า มันจะเกี่ยวยาก ต้องมีเกี้ยวแล้วก็เดินเลาะๆ เกี่ยวนะเจ้า รถแหมกั๋นนึ่งเอาข้าวลงเสร็จแล้วนะเจ้า เดี๋ยวจะลงมาจ้วย ถ้ารถสองกั๋นนะเจ้า มันก็จะแล้วเร็วแหมน้อยนึ่ง เพราะว่าฝนฟ้าก็บ่ค่อยเป๋นใจ๋เนาะ เดินไปเดินมาเจอปูเจ้า นี่ ขอเก็บ ชึบ ได้ปู อ้าว นี่ หนึ่งตั๋ว อันนี้เป๋นปูตั๋วปู้นะเจ้า ดูกระดอง ไอ้ปลาไหล
แม่ มันอยู่ไหนวะนะ น่าลูกไว้เนี่ย เอาไปปล่อยไหนดีนี่ มีน้ำนี่
ปลาไหลน้อย นี่รถวนมาแล้วนะเจ้า อันนี้คนเกี่ยวเปิ้นไล่เกี่ยวเป็นไฮ่ๆ ไปนะเจ้า คนตี้เขาเดินเกี่ยวหิมนะ ตี้มันเกี่ยวข้าวบ่ถึงนะเจ้า เขาจะได้บ่อิดเนาะ บ่ได้เดินไก๋ เดินใก้ๆ นะเจ้า อันนี้เป็นคันเหมี่ยงนะเจ้า คันเหมี่ยง คันน้ำเนาะ อันนี้เพิ่งลอกไปใหม่ ลอกเหมี่ยงใหม่ จ้างรถมาลอกนะเจ้า หมดไปประมาณ 6 ชั่วโมง มอนเปิ้นมันปลูกนะเจ้า อันนี้ตะไคร้เนาะ ลายปุ้นก็มีนะเจ้า ยอดบัวปลาเนาะ เปิ้นก็มันปลูกข้าวโพด แต่ก็ได้กินหมดแล้วนะเจ้า นี่ก็เผี้ยวไปพ่องแล้วเนาะ ก่อนจะเกี่ยวข้าว นี่ผักแก้ว เก๊าพริกเจ้า เก๊าพริกมอนงามขนาดเลยนะเจ้า อันนี้เป็นพริกพื้นเมือง พริกพื้นเมืองเผ็ดพอได้นะเจ้า พริกมอน อันนี้บ่ฮู้ว่า อันนี้ก็เป็นพริกพื้นเมืองเหมือนกันนะเจ้า แต่ว่าเก๊าน้อยๆ เนาะ เก๊าเตี้ยนะเจ้า แต่ว่ามันดกขนาดนี้เจ้า อันนี้เก๊าน้อยๆ บ่ได้นะเจ้า มันขึ้นเป็นจ่อเป็นจ่ออี้เลย อันนี้ป่าพริกตั้งนั้นนะเจ้า ป่าพริก แต่มันยังน้อยอยู่เนาะ มอนเปิ้นก็ปลูกไว้ โหระพาก็มีเจ้า คันเหมือง คันเหมือง ระหว่างรอที่เขาเกี่ยวข้าวอยู่นะเจ้า มาแตง มาแตง ตะเกียบปอพุดปอนี่หมดแล้วเนาะ อันนี้ต้นกระเจี๊ยบเจ้า ต้นกระเจี๊ยบ อันนี้ดกแต๊เจ้า อันนี้จุ่มเดียวนะ พริกมอนงามขนาด เป็นจ่อเป็นกระจุกเลยนะเจ้า พริกมอนนี่นะ นี่แถวต้นดอกดาวเรืองหมดนะเจ้านี่ ต้นบอนเนาะ บอนมอนก็ปลูกไว้ ปลูกไว้ข้างคันเหมี่ยงเนี่ยเจ้า เวลาน้ำมาอย่างมามันก็คือ อย่างน้อยดินมันก็ยังแน่นอยู่เนาะ มันก็ถ้อยทีถ้อยอาศัยกันไป อันนี้เป็นห้างน้อยมอนนะเจ้า เวลามอนมาโต้ง มาเอาหญ้าพริกหญ้าผัก มอนก็จะมานั่งอยู่กับอี้นี่ ดอกไม้งามเหียละนะเจ้า อันนี้คันแดนเจ้า ก่อกล้วยนี่นะ สุดคันแดนพอดี อันนี้รถก็วนได้สองรอบแล้วนะเจ้า มีสองคันมันก็จะเร็วหน่อยเนาะ นี่ต้องเกี่ยวข้าวเลาะหิมนะเจ้า มันเป็นโม่งน้ำเนาะ นี่เป็นโม่งน้ำแต่อี้แล้ว รถเข้าบ่ถึง เดี๋ยวรถจะติดลม ต้องเกี่ยวเลาะเลาะเลาะอี้ มอนมันมาปลูกดอกไม้นะเจ้า